เหรอจ้าดึกดื๋ย ชื่อดึกกับชื่อดื๋ยจ้า
อืม พวกกลิ่นใช่ป่ะใน
ดึกดื๋ยดึกดื๋ย
ปากมันมีแต่กลิ่นนม
แมวพ่อแม่มันทิ้งไป
แต่ตูดอะเหม็น
เหมียน มีแมวจรชื่อดึกดื๋ย
แล้วพ่อแม่มันนะ
พ่อแม่มันทิ้งไป พ่อแม่ใบใสไงแบบว่าท้องเราก็ทิ้งเงี้ย
ท้องก่อนมาอันควร
เออพ่อแม่ใบใส พ่อแม่ใบใสทิ้งดึกดื่ยไปแล้ว พ่อแม่ใบใสพ่อแม่ใบใส พ่อแม่ใบใส ก็ตอนไปอุ้มไง
ไอ้ดื้อกับไอ้ดื้อเหรอ
น้องดึกดื่ยจ๋า พ่อแม่ทิ้งแม่หนูไปเหรอจ๊ะ น้องดึกดื่ยจ๋า
โหตัวเท่าโทรศัพท์อะโม
วิน้องดึกดื่ย น้องดึกดื่ย
อืม
น้องดึกดื่ยน้องดึกดื่ยชื่อดึกกับชื่อดื่ยอุ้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 ย
อย่าเยี่ยวนะ
น่ารัก น่ารักหิวใจที่สุดเลย
กลัวเหรอลูก
หิวใจที่สุดเล
มันตัวเล็กอะมันเลยน่ารักเหมือน
ย น้องดึกดื่ยลูกแมวจร พ่อแม่เอามาทิ้งกินนมไหม กินนมไหม กินนมก่อนอะ กินนมก่อนอะ อ๋อ โอ้ยทำขวดนมเอง ที่บ้านมีเยอะแมวจร
ตอนนี้
โอ้โอ้หยิบขวดนมกินเอง
ดูไหม
อืม
เอา
อ๋อ ลงไปลงไป ลงไปลงไป
พี่ดึงกระดาษปลิวลงไป
ลงไป
เอากระดาษให้พี่ก่อน
ฮะ
นั่นน่ะกระดาษ
อ๋อ
ปลิวลงไปแล้วเอาตัวนั้น
หิวแล้วจ้า หิวแล้วจ้า แมวจรพ่อแม่ทิ้งไป ก็ต้องเอามาเลี้ยงอะเนาะ อ่ะกินกินกิน อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วดึกดื่ย ดึกดื่ยจ๋า
มาบ้านนี้มีหลายสัตว์บางวันก็มีเต่ามา
เต่าก็อยากเล่น
เป็นสวนสัตว์ใช่ไหม
บอสเต่ามีคนฝากเลี้ยงได้นะบอส
ไม่ใช่สวนสัตว์เปิดแล้วสวนสัตว์แล้วแต่วัน
แล้วแต่
อืม
นี่เนี่ยกลางวันก็มีเต่ามาเดินนะต้องเป็น
เฮ้ย น่ารักจัง
เอาบอส ขายต่อพี่เขาก็เลย1,700นี่น้องเขามีขายด้วยนะ